ข่าวดี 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 ขอเชิญพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร อำเภอกุดข้าวปุ้น เขมราฐ ดอนมดแดง ตะการพืชผล นาเยีย น้ำขุ่น โพไซ วารินชำราบ สิรินธร เล่าเสือโคก และก็อำเภอเมืองอุบลราชธานี ออกมาเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานี ประเภทผู้แทนเกษตรกรประจำจังหวัด อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มตั้งแต่ สองโมงเช้าไปฮอด ห้าโมงแลง อยู่หน่วยเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรใกล้บ้าน อย่าลืม อย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์กันเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อเด้อนางเด้อ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุบลที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบหมายให้ผมว่าที่ร้อยตรีมนต์สง่าลีลาศสง่างาม หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นฝ่ายเลขานุการกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ได้มาเว้าจาบอกข่าวข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับทราบเป็นข้อมูล ในการใช้ชีวิต หรือการดำรงชีวิตหรือการประกอบอาชีพต่างๆ ในช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของสาธารณภัย มื้อนี้ผมจะมาให้ข้อมูลที่สำคัญนะครับ เรื่องของภัยพิบัตินะครับ ว่าจะเป็นเรื่องอุทกภัย ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า การภัยแล้ง อัคคีภัย เป็นต้นนะครับ เรื่องของการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งช่วงนี้ก็ได้มีการส่งข้อมูลเอกสารหลักฐานเพื่อขอรับความช่วยเหลือ แบ่งผลกระทบของเฮาออกเป็นสองด้านหลักๆนะครับ ด้านที่หนึ่งก็คือเป็นด้านการดำรงชีพ ด้านที่สองเป็นด้านการเกษตร ซึ่งมีเรื่องด้านพืช ประมงปศุสัตว์นะครับ สำหรับด้านการดำรงชีพก็จะมี งบประมาณที่ทางรัฐบาลได้อนุมัติให้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พ่อแม่พี่น้องเฮาฮู้กันว่ามีวงเงินอยู่ ห้าพัน เจ็ดพัน เก้าพัน ตามที่ฮู้กันไปแล้ว ในตอนนี้ ทางจังหวัดอำเภอและท้องถิ่นชุมชน ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีของเฮาได้สำรวจข้อมูลเข้ามา ซึ่งอำเภอที่มีผู้ประสบภัยที่เข้าหลักเกณฑ์ตามนี้มีอยู่ทั้งหมด สิบสาม อำเภอ ในเบื้องต้นที่ได้ส่งข้อมูลเข้าไปขอความช่วยเหลือ งบประมาณตามมติคณะรัฐมนตรีเทื่อนี้อยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ครัวเรือน ซึ่งได้ ส่งข้อมูลเข้ามาตรวจสอบนะครับและปัจจุบัน เราได้ส่งกันไปแล้วสามเทื่อและในสามเทื่อนี้ก็มีเรื่องของการตีกลับข้อมูลเข้ามาให้แก้ไขบ่ว่าปัญหาเรื่องของการผูกความเพ เรื่องของการ ส่งข้อมูลทางด้านการปกครองบ่ตรงตาม สิทธิ์ที่ได้รับอย่างเช่นเรื่องของรายชื่อผู้ที่ขอรับสิทธิ์หรือเลขประจำตัวประชาชนต่างๆตอนนี้ได้ประสานกันแก้ไขส่งเข้าไปเรียบร้อยและณปัจจุบันนะครับมียอดจำนวนพ่อแม่พี่น้องที่เฮาประสบภัยที่เข้าหลักเกณฑ์อยู่รวมแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ราย นะครับเป็นเงิน หนึ่งร้อยหกล้านสามแสนหกหมื่นห้าพันบาท นะครับคงจะเข้าบัญชีพ่อแม่พี่น้องภายในสัปดาห์หน้านะครับในอาทิตย์หน้านะครับนี่ก็คือเรื่องของการ ซอยด่านการดำรงชีพตามมติคณะรัฐมนตรีส่วนเรื่องเงินทดรองราชการนะครับก็ยังจะมีอยู่เป็นการค่าซ่อมแซมบ้านเรือนนะครับซึ่งจะเข้าหลักเกณฑ์ของทั้งสิบสามอำเภอคือกัน นะครับ ช่วงนี้มีบางอำเภอได้ ขอใส่งบประมาณที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเฮาท่านชลธียังตรงได้มอบอำนาจให้กับนายอำเภอไปที่อำเภอละบ่เกิน สามแสน บาทในเบื้องต้น นะครับหากเกินนั้นก็ขอจังหวัดหรือขอขยายเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งมีอยู่หลายอำเภอที่ ขอ งบประมาณเข้ามาแล้วและส่วนใหญ่ผ่าน การประชุมคณะกรรมการระดับอำเภอเรียบร้อยแล้วและกำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมการที่ส่งข้อมูลมาเพื่อประชุมคณะกรรมการในระดับจังหวัดซึ่งสำนักงานปภจังหวัดจะเป็นฝ่ายเลขานุการจัดประชุมและก็ร่วมกันพิจารณา ตามข้อมูลหลักฐานเอกสารต่างๆและก็มีการชี้แจงเพิ่มเติมจากท้องถิ่นและอำเภอที่ส่งข้อมูลเข้ามาสำหรับเรื่องของการซ่อมบ้านเรือนก็จะได้ ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเฮาในลำดับต่อไป ส่วนเรื่องด้านการเกษตรนะครับด้านการเกษตรก็จะมีด้านพืชด้านประมงด้านปศุสัตว์นะครับทั้งสามด้าน ผ่านการประชุมระดับอำเภอแล้วก็ผ่านจังหวัดไปแล้วนะซึ่งตอนนี้ทั้งท่านผู้ว่าการจังหวัดได้มอบหมายให้ทั้งเกษตรจังหวัดได้ส่งข้อมูลการขอความช่วยเหลือ ไปให้ทาง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพิ่นพิจารณาซึ่งใช้เงินทดลองราชการคือกันครับแต่ขอให้ใส่ใน งบประมาณของ ในอำนาจของท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทยอยโอนเงินเข้าบัญชีพ่อแม่พี่น้องไปแล้วโดยที่มือที่ผ่านมานะครับ ก็ มีการไปมอบเงิน ให้กับเกษตรกรอยู่ที่อำเภอตาลสุมนะครับโดยในเทื่อนี้มีการ ปลดล็อกคิกออฟ มอบเงินช่วยเหลือพี่น้องด้านการเกษตรนะครับ ด้านพืชนะครับอำเภอเดชอุดมนาเยียวารินชำราบและอำเภอตาลสุมนะครับเป็นเงินอยู่ เจ็ดสิบเจ็ดล้านสองแสนเก้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดบาท นะส่วนที่เหลืออีกสามเทื่อนะครับอีกสามรอบนะครับก็จะทยอย โอนเงินเข้าบัญชีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรต่อไปด้านการประมงกับปศุสัตว์ก็คือกันครับก็อยู่ในระหว่างการ ขออนุมัติ งบประมาณ จากท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับซึ่งทางจังหวัดก็จะได้ประสานการปฏิบัติและก็ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเฮาต่อเนื่องต่อไปนะครับ สำหรับเรื่องที่สองครับเป็นเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันเลยก็คือเรื่องของ ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดอุบลราชธานี ที่มีการ ประกาศนะครับ ห้ามเผานะครับโดยศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ ป้องกันไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เฮาคุ้นหูกันอยู่นะครับซึ่งประกาศฉบับที่หนึ่งผ่านไปแล้วตั้งแต่ช่วงเดือน กุมภาพันธ์นะครับ สถานการณ์คลี่คลายขึ้นมาครับค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก นะครับมีค่าลดลงนะครับถือว่าสุขภาพมีผลต่อสุขภาพน้อยลงนะครับหรืออากาศดีขึ้น นะครับแต่ว่าอากาศเริ่มร้อนขึ้น และนิ่งขึ้นนะครับลมค่อยลงนะครับเฮ็ดให้เกิดสถานการณ์ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงขึ้น ใน เตือนนี้ก็มีการประกาศฉบับที่สองนะครับให้ทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นพื้นที่ห้ามเผาเด็ดขาดต่อเนื่องต่อไปอีกนะครับซึ่งประกาศท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชลธียังตรงลงนามในประกาศเมื่อวันที่แปดมีนาคมมีผลตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพื่อประเมินสถานการณ์ถ้าหากสถานการณ์ดีขึ้นแล้วก็คลี่คลายลงประกาศก็จะ มีการ ผ่อนคลายบ่ประกาศต่อนะครับแต่หากสถานการณ์หลายขึ้นนะจุดความร้อนหรือค่าฮอตสปอตเนี่ยหลายขึ้นหรือค่า ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงขึ้นก็จะมีการประกาศเพิ่มเติมเข้ามาหรือก็มีมาตรการที่มีการควบคุมขอความร่วมมือกับพ่อแม่พี่น้องเฮาให้ชัดเจนแล้วก็ หลายยิ่งขึ้นนะครับซึ่งในประกาศก็จะมีเรื่องของการแนะนำ เรื่องของโทษภัยที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ความผิดฐานที่เผาเหตุให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญนะครับเผาจนได้เป็นอันตรายต่อผู้อื่นและ ทรัพย์สินของผู้อื่นหรือสั่งห้ามแล้วยังเผาต่อก็จะมีกฎหมายมีบทลงโทษนะครับค่าปรับค่าไหมที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ในช่วงนี้ก็บ่อยากใช้เรื่องของมาตรการที่รุนแรงสำหรับผู้ที่ใช้อำนาจตัวนี้ก็คือหน่วยปกครองท้องที่นะครับเพิ่นก็จะมีการพิจารณาไปในส่วนปีก่อนๆนี่ก็มีการเรื่องของการแจ้งความนะครับมีการดำเนินคดีเป็นบางรายอยู่สำหรับปีนี้นะครับนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็บ่ได้เน้นหนักว่าสิใช้บังคับใช้กฎหมายตัวนี้แต่เพียงแต่ว่าขอความร่วมมือแต่ยังมี สถานการณ์สูงอยู่นะครับอันตรายจึงจำเป็นต้องห้ามเผาเด็ดขาดและคงจะต้องมีการบังคับใช้กฎหมายก็ขอความร่วมมืออย่าให้มีการปฏิบัตินอกเหนือจากการประกาศถ้ามิฉะนั้นแล้วก็จะมีการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานในพื้นที่ให้ไปดำเนินการนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการห้ามเผาเด็ดขาดฉบับที่สองมีผลตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ในเรื่องที่สามนะครับเป็นเรื่องของการแจ้งนะครับเพื่อเป็นข้อมูลของการเตรียมการรับสถานการณ์ ภัยแล้งนะครับซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีของเฮานะครับจริงๆแล้วนะครับบ่ได้มีการประกาศภัยแล้งนะครับมาเป็นเวลานานนะครับล่าสุดในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับตอนนี้ก็ตกกันไปเกือบสิบปีแล้วนะครับที่บ่ได้ประกาศ ภัยแล้งนะครับเนื่องจากสถานการณ์บ่บ่ทันถึงขั้นต้องประกาศภัยแล้งแต่อย่างไรก็ตามนะครับเฮาก็ยังมีความเสี่ยงนะครับในพื้นที่อยู่นะครับซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ให้ข้อมูลนะครับส่งข้อมูลย้อนกลับมายังพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีของเฮานะครับ มันจะแบ่งพื้นที่เป็นเสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีของเฮานี่เสี่ยงบ่สูงครับแต่อยู่ในกลุ่มของเสี่ยงปานกลางกับเสี่ยงต่ำอยู่นะครับในพื้นที่ทั้งหมด นะครับสิบแปดอำเภอยังเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในระดับปานกลางกับต่ำ อยู่นะครับแล้วก็มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นก็ จะมีการ สำรวจตรวจสอบหรือตรวจตราข้อมูลของท้องถิ่นในพื้นที่กับของอำเภอว่ามีแหล่งน้ำสาธารณะหรือแหล่งน้ำ อันใดเนี่ยอยู่ในพื้นที่นะครับมี ประเมินเบิ่งว่า สิมีความเสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำบ่นะครับโดยทั้งกรมปภ.ก็ได้เฮ็ดโปรแกรมขึ้นมานะครับเพื่อที่สำรวจข้อมูลเป็นรายเดือนเข้าไปว่าติดตามสถานการณ์ว่าพื้นที่ใดสิมีเสี่ยงขาดแคลนน้ำด้านอุปโภคบริโภคเป็นอันดับแรก ด้านการเกษตรอุตสาหกรรม และด้าน อื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องก็ตามมานะเพราะฉะนั้นอันดับแรกก็เรื่องของน้ำดื่มน้ำใช้น้ำกินน้ำใช้เนาะอันนี้ก็ขอให้ทางพี่น้องเฮาเบิ่งแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่แล้วก็ช่วยกัน ประหยัดน้ำนะครับในช่วงฤดูแล้งนี้นะครับเรื่องของการประกอบอาชีพการเพาะปลูกนะครับบางพื้นที่ที่อยู่นอกเขตชลประทาน ก็ขอให้มีการปฏิบัติตามประกาศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเรื่องของขอความร่วมมือในเรื่องของการปลูกพืชฤดูแล้งนะครับเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการปลูกพืชนะครับก็จะสามารถซอยได้แต่ถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็แจ้ง ในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นปกครองท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านปลัดหรือท่านนายอำเภอนะครับส่งข้อมูลเข้ามาหรือให้ท้องถิ่นประสานการปฏิบัติเข้ามายังจังหวัดให้มีการบูรณาการการให้ความช่วยเหลือตามแผนของจังหวัดซึ่งท่านผู้ว่าการจังหวัดได้ตั้งศูนย์ไว้ในทุกศูนย์เลยนะช่วงนี้ว่าจะเป็นอุทกภัยภัยแล้งภัยหนาว พี เอ็ม สองจุดห้า มีศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ครบทุกศูนย์ครับตอนนี้มีศูนย์วาตภัยเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ศูนย์อัคคีภัยน่าเตรียมขึ้นมานำเพราะนั้นก็ ขอให้ติดตามสถานการณ์ข้อมูลประสานการช่วยเหลือหากเกิดสถานการณ์เข้ามาได้นะครับ ในเรื่องของเรื่องที่สี่นะครับเป็นการ เตรียมนะครับเข้าสู่เรื่องของ ภาวะ อากาศแห้งแล้ง นะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดกำลังพิจารณาในข้อมูลอยู่เพื่อจะประกาศจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ ของสถานการณ์ภัยแล้งนี่นะครับเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับโรคภัยและโรคระบาดที่มาในช่วงฤดูร้อนนะครับมันเข้าสู่ฤดูร้อนซึ่งตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนเมื่อวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับก็ได้ มีข้อสั่งการนะครับให้ทางปภนะครับดำเนินเหตุจัดทำแผนนะครับเป็นแผนเสนอแล้วก็มีการแจ้งประกาศซึ่งในเนื้อหาของประกาศในเบื้องต้นนะครับก็คือเรื่องของ การ ประกาศ โรคภัยที่มาในช่วงฤดูร้อนนะครับหรือประกาศโรคระบาดในสัตว์ที่มาในช่วงฤดูร้อนและก็ศัตรูพืชที่มีมาในช่วงฤดูร้อนนะครับก็จะมีในเรื่องของการปฏิบัติตัวนะครับก็จะได้เรียงให้พี่น้องเฮาได้เป็นข้อมูลนะครับการปฏิบัติตัวในสภาวะอากาศแห้งแล้งที่เกิดขึ้นในประกาศฉบับที่หนึ่งที่ในร่างฉบับร่างนะครับ หนึ่งคือจัดระเบียบบ้านให้ปลอดภัยจากการเกิดเพลิงไหม้นะครับสิ่งที่มันหล่อแหลมสิ่งที่มีความเสี่ยงที่เกิดเพลิงไหม้เป็น วัสดุอุปกรณ์ที่เป็นเชื้อเพลิงต่างๆหรือเตรียมทางออกทางหนีไฟหรืออุปกรณ์ป้องกันควบคุมหรือระงับเหตุนะครับ สองกำจัดวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิงนะครับกระดาษไม้ขีดเศษไม้ หรือเชื้อเพลิงที่ เป็นสารเคมีที่ติดไฟได้ง่าย นะครับที่เป็นแหล่งความร้อนนะครับบนแล้วก็เรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะครับบ่ว่าจะเป็นการ ประกอบอาหารหรือเรื่องของการ จุดธูปเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะหรือภาชนะที่ บ่ให้เกิด บ่ทนไฟนะครับแล้วเอามาห้องเอามาลองนะครับให้เกิดการลุกไหม้ได้นะครับสามตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับมีความพร้อมบ่ว่าจะเป็นเรื่องของปลั๊กสายไฟอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆให้เกิดความพร้อมบ่ให้เกิดความเสี่ยงถ้าเกิดมีการชำรุดเสียหายก็มีการแจ้งซ่อมหรือพิจารณาซ่อมนะครับสี่เรื่องของการติดตั้งระบบป้องกันและดับไฟนะครับกับพวก ถังดับเพลิงนะครับถังดับเพลิงอุปกรณ์ดับเพลิงหรืออุปกรณ์ที่แสวงเครื่อง ปรับปรุงมาใส่ได้อยู่ในพื้นที่บ่ว่าจะเป็นถังน้ำหรือพั่วหรือทรายเหล่านี้นะครับให้มีอยู่ในที่พื้นที่ชุมชนหรือในครัวเรือนของเฮาที่อยู่ใกล้ๆได้นะครับอันนี้คือเรื่องของข้อควรปฏิบัติอากาศแห้งมันก็เฮ็ดให้เกิดไฟไหม้ได้ง่ายนะครับเสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยเขียนข่าวกันเป็นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับประกาศฉบับที่สองเป็นประกาศโรคภัยที่มาในช่วงฤดูฝนนะครับมีเรื่องของโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันโรคอาหารเป็นพิษโรคบิดโรคไข้ไทฟอยด์หรือไทฟอยด์หรือไข้รากสาดน้อยโรคอหิวาตกโรคโรคพิษสุนัขบ้าอันนี้โรคภัยที่มาในช่วงฤดูร้อนนะครับก็ขอให้ให้ระวังนะครับในเรื่องนี้ประกาศฉบับที่สามเป็น โรคระบาดในสัตว์ที่มาในช่วงฤดูร้อนเป็นเรื่องของสัตว์ปีกนะครับหลอดลมอักเสบอหิวาฝีดาษ นะครับบิดโรคที่เกิดจากอาหารเป็นพิษจากเชื้อราในอาหารต่างๆควรสิตรวจสอบโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ปีกนะครับให้อยู่สภาพดีนะครับสองเรื่องของโรคของสัตว์กีบคูนะครับเช่นอหิวาในสุกรท้องเสียติดต่อนะครับติดเชื้อระบบทางเดินหายใจนะครับก็ควรจะมีการฉีดวัคซีนตามโปรแกรมที่ทางปศุสัตว์เพิ่นกำหนดและมีการถ่ายพยาธิสัตว์เป็นประจำนะครับ สามสัตว์น้ำนะครับ เกษตรกรหรือชาวประมงนะครับที่เลี้ยงปลาในแหล่งน้ำเปิดนะครับ แหล่ง การวางกระชัง ต้องเป็นไปตาม ข้อกำหนดนะครับคือแหล่งน้ำสะอาดกระแสน้ำไหลดี หากขาดออกซิเจนก็มีการพิจารณาเรื่องของเครื่องเติมหรืออุปกรณ์ต่างๆลดปริมาณของปลาที่เลี้ยงในต่อกระชังและก็ลดปริมาณอาหารนะครับให้ต่อครั้งต่อเทื่อนะครับเพื่อบ่ให้เกิดความแออัดหรือความเครียดของสัตว์น้ำหรือปลานะครับประกาศฉบับที่สี่เป็นประกาศ ศัตรูพืชที่มาในช่วงฤดูร้อนนะเป็น อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของข้าวเนาะเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลโรคไหม้ข้าวนะไหม้ใบข้าวนะครับนี่ก็เรื่องของข้าวเรื่องของพืชผักนะครับอาจจะมีโรคด้วงมัดผักแล้วก็โรคเพลี้ยไฟ นะครับเรื่องพืชไร่ก็สิเป็นเช่นมันสำปะหลังกับไร่แดงมันสำปะหลังโรคข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับพวกหนอนเจาะลำต้นข้าวโพดเป็นต้นนะครับแล้วก็ให้เตรียมความพร้อมนะครับมีเกิดสถานการณ์ก็แก้ไขปัญหาในพื้นที่นะมีการทำลายหรือมีการป้องกันกันเขตของการติดเชื้อของสิ่งเหล่านี้บ่ว่าจะเป็นโรคของคนของสัตว์หรือของพืชนะครับก็ประกาศจะออกไปใน ภายในเร็วมื้อนี้นะครับดูประเมินสถานการณ์นิดนึงแล้วก็จะปล่อยประกาศออกไปนะท่านท่านผู้ว่าการจังหวัดพิจารณาเรียบร้อยนะครับเนี่ยขอแจ้งข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ฟังนะครับ แต่นี่เรื่องต่อเนื่องเมื่อมีเรื่องของสภาพอากาศแห้งแล้งเสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยเฮาก็จะมาเจาะในเรื่องของอัคคีภัยโดยตรงนะครับซึ่งตอนนี้ทั้งผู้ว่าการจังหวัด ได้เตรียมความพร้อม ในภาพรวมสั่งการให้ปภจังหวัดนี่ไปดำเนินการโดยมีการประชุมซักซ้อมกับอำเภอทุกอำเภอและมีการให้สำรวจข้อมูลเครื่องมือเครื่องจักรความพร้อมกำลังคนมีการซักซ้อมแผน ในในภาพรวมของจังหวัดนะครับเพื่อจะให้ดำเนินการในอย่างรวดเร็วในกรณีเกิดเหตุนะครับเนี่ยคือเรื่องของมีการเตรียมกำลังพลมีเรื่องของการเตรียมช่องทางสื่อสารเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์เพื่อที่จะช่วยเหลือสนับสนุนหน่วยงานในพื้นที่ในกรณีเกิดสถานการณ์อัคคีภัยแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องเสริมกำลังในส่วนของท้องถิ่นเองนะครับเพื่อให้ได้ เกิดประสิทธิภาพในเรื่องของการ เผชิญเหตุกับอัคคีภัย นะครับและมีอีกเรื่องนึงที่ฝากนะครับแต่จริงๆแล้วว่าคงมีอีกสักระยะหนึ่งนะครับประมาณสักสิบกว่ามื้อนะครับจะเป็นเรื่องของ เป็นวันที่ยี่สิบสองมีนาคมของทุกปีนะครับถูกกำหนดไว้เป็นวันอปพลแห่งชาตินะครับวันอปพลนะครับซึ่ง ในวันอปพลนะครับขอกำหนดนั่นก็จะมีเรื่องของการจัดกิจกรรมนะครับไม่ว่าการสวนสนามการเชิดชูเกียรติให้กับอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาก็มีแผนในเรื่องของการจัดงานก็โดยจะมีการจัดกิจกรรมการสวนสนามตรวจกำลังพลมีการสาธิตการกู้ภัย ต่างๆอยู่ในพื้นที่บริเวณหน้าศาลากลางของเฮาในวันที่ยี่สิบสองมีนาคมที่จะถึงนี้ นะครับนี่ก็คือขอแจ้งให้ทางอำเภอทางท้องถิ่นที่เป็นศูนย์อปพลอำเภอศูนย์อปพลของท้องถิ่นทุกท้องถิ่นต้องมาร่วมกิจกรรมของเฮาแต่ก็โดยบ่ได้รับผลกระทบอ่าบ่ได้รบกวนหลายนะครับแบ่งกำลังมานะครับแค่อ่าศูนย์อำเภอละประมาณ บ่เกินสามสิบคนนะครับเพราะอันนี้ก็คือขอให้เตรียมความพร้อมในการซักซ้อมการสวนสนามอยู่ที่ศาลากลางของเฮานะครับเพื่อเป็นภาพร่วมของยอดเชิงสัญลักษณ์และมีการให้เกียรติเชิดชูเกียรติกับอาสาสาสมัครอปพลดีเด่นศูนย์อปพลดีเด่นที่ส่งเข้าไปเข้าประกวดนะครับที่ผ่านมานะครับก็เป็นการเตรียมความพร้อมไว้ส่งข่าวข้อมูลนะครับให้พ่อแม่พี่น้องและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ รับรู้เป็นข้อมูลนะครับเนาะ นะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องอื่นๆนะครับผมก็จะได้ นำเรียนข้อมูลให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ฟังอีกและซึ่งท่านผู้ว่าการจังหวัดเพิ่นก็จะออกรายการอยู่เป็นประจำในช่วงนี้ก็จะมอบหมายท่านรองผู้ว่าการจังหวัดและก็หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับมาให้ข้อมูลพ่อแม่พี่น้องเฮาสำหรับมื้อนี้ในข้อมูลที่ผมให้ไปหาเรื่องนะครับในมื้อนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับขอให้ติดตามภัยพิบัติสถานการณ์ภัยพิบัติในพื้นที่และการปฏิบัติตัวแต่ว่าถ้าเกิดผลกระทบเกิดความเดือดร้อนกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนของเฮาขอให้ประสานขอความช่วยเหลือในพื้นที่นะครับปกครองท้องที่กับปกครองท้องถิ่นและผมขอ แจ้งให้พี่น้องเราได้รับรู้ว่าในกรณีเกิดภัยพิบัติกับพี่น้องประชาชนสามารถซอยเหลือได้ทุกกรณี นะครับบ่แต่ว่าสิเป็นงบประมาณจากไผเท่านั้นเองโดยปภ.สามารถที่เป็นผู้แนะนำผู้ประสานการปฏิบัติการในความซอยเหลือได้ทุกกรณีนะครับถ้าเกิดภัยพิบัติกับพ่อแม่พี่น้องจะแบ่งเป็นภัยพิบัติที่เป็นสาธารณะคือเกิดขึ้นกับหลายคนเกิดขึ้นกับหลายครอบครัว นะครับอย่างเช่นน้ำท่วมไฟไหม้ลมพัดที่เป็นในหลายครัวเรือนงบประมาณในส่วนแรกใส่โดยงบประมาณของท้องถิ่นเองนะครับแล้วก็ถ้าบ่พอบ่เพียงพอหรือบ่มีงบประมาณในช่วงนั้นก็สามารถที่ของบประมาณจากเงินทดรองราชการ ตามระเบียบกระทรวงการคลังมาที่ผ่านอำเภอมาที่สำนักงานปภ.จังหวัดจะเสนอผู้ว่าการจังหวัดพิจารณาความช่วยเหลือต่อไป นะถ้าภัยพิบัติที่ว่าเป็นสาธารณะอย่างเช่นไฟไหม้บ้านหลังเดียว นี่ก็เกิดขึ้นกับหลังเดียวนะครับก็ใช้เงินท้องถิ่นก่อนเป็นอันดับแรกถ้าบ่เพียงพอหรืออ่ามันบ่มีนะครับก็สามารถที่ขอมาผ่านอำเภอมายังสำนักงานปภ.จังหวัดจะเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดใช้เงิน ในของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยที่เพิ่นมีจัดไว้ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้บริหารจัดการในการช่วยเหลือได้ นะครับในที่ปภ.ที่เป็นฝ่ายเลขามีวงเงินอยู่นะครับและส่วนหนึ่งอย่างเช่นเรื่องของไฟฟ้าผ่านะครับมีผู้เสียชีวิตนะครับมีคนตายนะครับก็สามารถที่ช่วยเหลือได้นะครับโดยเงินท้องถิ่นเป็นอันดับแรกนะครับถ้าหากบ่มีหรือบ่เพียงพอก็หรือขอรับการสนับสนุนเพิ่มเติมได้ที่จังหวัดนะครับโดยสำนักงานพมจ.นะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเป็นฝ่ายเลขาหรือจะส่งผ่านมาทางปภ.ที่ประสานการปฏิบัติในความช่วยเหลือได้นะครับยกตัวอย่างแบบนี้ให้พี่น้องเฮาได้ฟังนะเพราะฉะนั้นในเรื่องอื่นๆนะครับถือว่าท่านผู้ว่าการจังหวัดได้ให้ มาส่งข่าวกับพี่น้องว่าเกิดภัยพิบัติกับพี่น้องประชาชนซอยเหลือได้ทุกกรณีครับจะเป็นงบประมาณจากใดอยู่ในอำนาจของผู้ว่าการจังหวัดหรือประสานการปฏิบัติก็จะสามารถดำเนินการซอยเหลือได้ครับในในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาติดตามในโอกาสต่อไปก็ขอยุติการแจ้งข่าวข้อมูลในมื้อนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ข่าวดีข่าวดีข่าวดี ขอเชิญพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรอำเภอกุดข้าวปุ้น เขมราฐ ดอนมดแดง ตะการพืชผล นาเยีย น้ำขุ่น โพไซ วารินชำราบ สิรินธร เล่าเสือโคก และก็อำเภอเมืองอุบลราชธานี ออกมาเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานี ประเภทผู้แทนเกษตรกรประจำจังหวัด อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มตั้งแต่ สองโมงเช้าไปฮอด ห้าโมงแลง อยู่หน่วยเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรใกล้บ้าน อย่าลืม อย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์กันเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อเด้อนางเด้อ